ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกมาสำรวจราคางัวราคาควายที่ตลาดนัดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ ครับมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลเดี๋ยวพามาโซน งัวนะครับ <laughs> ควายเพิ่นมาพา ปลายควายเพิ่นมาพางัว เบิ่งเด้อควายกับงัวอยู่นำกัน <laughs> ไปได้อยู่ดอกงัวกับควายอยู่นำกันละค่อยไปค่อยไปอ้าวมาเปิดหัวนะครับ เปิดหัวก่อนสิเปิดหัวก็
เปิดหัวว่า
นี่เนาะ
52ครับแม่
แม่สาวบ่ฮึ
สาวเพราะว่าม่านมาแล้วครับ
โอ้แม่สาว
แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้องอยู่
โอ้ยังบ่ทันได้ประกันท้องแต่ว่าเพิ่นว่าม่านมาแล้วเนาะต้นโตเพิ่นสีบักตาลสุกเนาะเขาเอิ้นสีบักตาลสุก งามนะครับสีมุมบักตาลเนาะ สีมุมบักตาลสุกแม่สาว เชื่องๆนะครับโบดเต็มพิกัดแล้วเพิ่นเอิ้นเนาะ เบิ่งเครื่องเพิ่นนะครับเครื่องเพิ่น งามดีนะครับ บ้านสมหวังชาแนลกับพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วครับราคางัวถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาติดต่อกับเจ้าของเพิ่นได้นะครับโทรต่อรองกับเพิ่นได้ถามรายละเอียดดีๆเด้อครับก่อนสิซื้อสิขายกันเพอบ้านสมหวังชาแนลก็เพียงแต่ถ่ายทำเบื้องต้นรายละเอียดเบื้องต้นให้นะครับ ก่อนสิ ถามราคาเพิ่นเบอร์โทรเพิ่นก็ฝากได้เด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยกันในบ้านสมหวังชาแนลก้าวเข้าสู่5,000 sub ภายในมื้อนี้นะครับมื้อสุดท้ายของเดือนครับมาฟังราคาเพิ่นก่อนบัดนี้เท่าใดเนาะแม่นี่เนาะ
เปิดไว้52ครับ
52เพิ่นเปิดไว้อุ้ย52แม่บักใหญ่พอต่อรองล่ะครับต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้แน่
ต่อรองอีกเพิ่นว่าท้องแล้วแต่เพิ่นบ่ทันประกัน
แม่บ่ทันได้ประกันบ่ทันได้ตรวจอยู่
นะครับ บ่ทันได้ประกันบ่ทันได้ตรวจนะครับ
ครับผม
เพิ่นว่าท้องแล้วเอามาจากโตห้อยมื้อนี้
มา2ตัวครับ
ใส่ตัวนึง พุ่นบ่
ตัวนั้นตรวจแล้ว
โอ้ตัวนั้นแม่บักใหญ่มาเบิ่งรายละเอียดคราวเดียว นะครับแม่สีกาบไรล่ะครับสีนวลๆสีกาบไร ตัวนี้ท้องประกันท้องเนาะ
ประกันท้องครับ
ประกันท้องแล้ว
ตรวจมาแล้ว
อ๋อตรวจมาแล้วประกันท้องเบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องพาล่ะครับเครื่องพา หางเพิ่นหางยาวเกือบลากดินแล้วครับต้นโต งามล่ะครับ งามดี55เพิ่นเปิดไว้นะครับโอ้ยพอต่อรองแล้วครับ ท้องอีก ท้องพ่อใดเนาะ
ไหมมันเริ่มอยู่เงี้ยน
อ๋อเพิ่นมีใบมีหลอดอยู่แต่ว่าลืม
วีโก้พันล้านครับ
เท่าไหร่ก็วีโก้อ๋อแต่ก็วีโก้เจ้าวีโก้พันล้าน
ไหมมันอยู่เงี้ยนลืมเอาไว้
อ๋อครับผมสูงเท่าไหร่เนาะนี่
สูง140บวกอยู่หรอก
เนาะ140ขึ้นละเบิ่งกันนะวัดให้เพิ่น148 148บวกลบโอ้ยสุดยอดเลยนะครับ55เนาะเปิดไว้เนาะ
148
ประกันท้อง
หัวที่แขวโค
อ๋อบอกครับ
งัวสาวพร้อม
ตัวนั้นกะ
แต่ว่าตัวนั้นแขวซี
เท่าใดก็55คือกัน
52
เออ52แม่สีบักตาลสุกนั่น
ตัวนี้
52ท้องบ่ทันได้ประกันแต่ว่าตัวนี้ประกันท้อง
แมนตัวนี้ประกันทองเพราะว่าตรวจมาแล้ว
55ห้อยมาจากไสเนาะครับ
จากอัศมาศครับ
สามารถร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
ครับร้อยเอ็ด
เอาฝากเบอร์โทรเนี่ยบาดนี้
082
082
157
157
4349
4349 2แม่สาวท้องทั้งสองแต่ว่าตัวนี้ประกันอีกตัวหนึ่งบ่ทันประกันนะครับต่อรองกับเพิ่นได้นะครับ
ครับ ครับประกัน ต่อรองไรหอยต่อวันน้องขามตลาดอาสมาศ
โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกเนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อครับผมครับผมครับ ย่างต่อแล้วครับเข้าโซนงัวแล้วครับบาดนี้ครับ บรรยากาศการต่อรองบรรยากาศการต่อรองงัวอยู่ อำเภอ ตลาดนัดชมภูบุตรคือข้างนะครับ เพิ่นแบ่งเป็น2โซนโซนที่ผ่านมาเป็นโซนควายแต่ว่าผมกำลังเข้าสู่โซนงัวแล้วครับเปิดหัวไปด้วยแม่สาว ท้องแรกทั้งสองแม่นะครับราคาพอต่อรอง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้นะครับ ครับย่างต่อแล้วครับแต่ว่า อยู่ตลาดชมภูบุตรนี่ งัวเพิ่นมีทุกสายแหละครับสายขุน แม่ลูก งัวสวยงามนะครับมีหลายสายแหละครับ ครับผมย่างต่อครับผม งัวก็มีทุกสายพันธุ์แหละครับงัวบ้านๆงัว ไทยใหญ่งัวบามันมีวัดทุกสายแหละครับ เลาะหาซื้อแบบใดเนาะครับ <laughs> เออ โอ้บอกครับ งัวงามหลายเนาะ นายฮ้อยเพิ่นมาหาเลาะซื้อแล้วครับ บ้านสมหวังชาแนลกำลังพาย่างแล้วครับเดี๋ยวหาในห้อยเพิ่น ย่างยากอยู่แล้วครับเพราะว่าแน่นนะครับตลาดแน่น ทางนี้รู้สึกว่าเป็นสายขุนแล้วครับหลาย บักเถิกหลายโอ้ยพอพัน เอาบ่แม่นแม่โอ้ยแม่หนอกปานงัวเถิก แม่สาย หูนะครับหินดูว่าสิ้นนะครับ หนอกว่าเป็น บักเถิก มาเบิ่งทางนี้ สวัสดีลูก มาจากบ้านสมหวังชาแนลนะครับสิโปรโมทให้เอามาจากโตลูกมื้อนี้
3 ตัว
3 1 2 3ตัวใดคือลูกโอ้นั่นโอ้เลือดดำๆโอ้บักแดงน่ะเนาะลูกแม่ลูกเนาะนี่แม่นั่นลูกเพิ่นเนาะ
โอ้ยตัวเด็ก ตัวเมียเบิด
เออนี่อีกแม่สาวเนาะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นรับโทรศัพท์ก่อนครับเบิ่งแม่บักใหญ่เพิ่นแม่ลูก สูงความสูงแม่เพิ่น สูง 145บวกลบ
รถผมจอด อยู่ซื้อไหน
145บวกลบแล้วครับแม่เพิ่นบักใหญ่เบิ่งเครื่องดำหางยาว นมสีเต้าชิบกระชับแล้วครับน้ำไตเพิ่นกระชับ ตนโตเพิ่นนะครับงามดีแล้วครับ
200
สูง145บวกลบได้ลูกตัวนี้โอ้ยสูงดีนะครับ แม่ลูกนั่นลูกเพิ่นเนาะอุ้ยลูกพ่อใดเนาะน่ะเนาะ
เป็นว่าตัวใดวะ
โอ้แต่ว่างามแล้วเนาะ
แต่ว่างาม
เอองามดีเบิ่งลูกเพิ่นให้แน่
สามตัว
โอ้ โอ้ครับผม ลูกเพิ่นตัวนี้ครับลูกเพิ่นตัวน้อยเนาะ เครื่องลูกเพิ่นนะครับ งามดีนะครับลูกเพิ่นนะครับ สูงลูกเพิ่นสูงประมาณ130บวกลบลูกเพิ่น นะครับเปิดเท่าไรแม่ลูกนี่ลูก
เป็นงัวชุดสามตัวตัวนี้ลูก
โอ้ชุด3ตัวเลยงัวชุด3ตัวอีกตัวหนึ่งอ๋อเป็นงัวคอกอันนี้แต่งเขามาเนาะ
ครับ
แต่งเขามาสีแดงนะครับงามดีเพิ่นสิขายเป็นชุดเป็นแพ็คเลยยกเป็นแพ็คเลย อ๋อแยกก็ได้เอาลองเบิ่งแพ็คเบิ่ง
130,000ครับ
อ๋อ130,000 3ตัว130,000ลองหารเบิ่งครับกับประมาณตัวละ40,000กว่าบาทแล้วครับพอต่อรองแล้วครับพอซื้ออีหลี ตัวนี้ อ๋อ37 46 49 36 47 49เนาะ รวมแล้วเพิ่นก็ ขายเป็นแพ็คน้ำ120,000นะครับ 120,000ถ้ายกเป็นแพ็ค120,000นะลุงเนาะถ้ายกเป็นแพ็คโอ้130,000ถ้ายกเป็นแพ็คโทษ <laughs> มาลดราคาเพิ่น130,000แม่ แล้วก็ แม่สาวอยู่คอกเดียวกันแล้วก็ลูกเพิ่นอีหลีตัวนั้น130,000ถ้ายกเป็นแพ็คแต่ถ้าแยกบาทนี่4โอ้3 3 7 4 6 4 9 3ตัวได้เลยมาจากไสเนาะครับ อาสามารถร้อยเอ็ด นะครับ ฝากเบอร์โทรในลูกบัตรนี้
086ครับ
086
445ครับ
445
3704ครับ
3704 3แม่นะครับแม่สาวหน่อยลูกของแม่นี่อันนี้แม่สาวหน่อยคอกเดียวกันนะครับ
มันเป็นลูกเอ้ยตัวนี้
เออเป็นลูกเอื้อยตัวนี้อยู่คอกเดียวกันเพิ่นเอามาเป็นแพ็ค130,000แต่ถ้าแยกกับ3 7 4 6 4 9เนาะ โอ้3ตัวแยกได้อีกต่างหากงามดีเบิ่งตัว49พ่อต่อร่องแม่สาว49นี่ครับ
อันนี้46
โอ้46โทษ46โอ้งามดีแม่
ไข่
สาวหน่อยท่ายดีเนาะงามดี
แม่มันใหญ่กว่าตัวนี้อยู่
อ๋อครับผม งามดีนะครับกระโทษมาต่อรองกับเพิ่นได้ครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
เป็นแม่ลูกเอาแม่ลูกก็ได้แต่แม่ก็ขายคือกันนั่นล่ะ
ผู้ใดสนใจเพิ่นกำลังต่อรองกัน
เอาเบิดสุดก็ได้งัวคอกเดียวกัน
เพิ่นกำลังต่อรองกันขอบคุณหลายๆลูกมันหมาน โอ้สายเหล่บ่ฮู้ว่าของผู้ใดน้อสายเหล่นี่ สายเหล่บักเทิกเล่เบิดนะครับ เบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้งามดีของผู้ใดน้อแม่สาวหน่อย ครับเบิ่งบรรยากาศการต่อรองนะครับบรรยากาศการต่อรอง นะครับ ตลาดนัดชมพู่บุตรคึกคักแหละครับ ถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะครับ มาเบิ่งงัวแม่สาวใหญ่กันนะ แม่บอกใหญ่สวัสดีครับมาจากบ้านสมหวังชาแนลสิโปรโมทให้แม่สาวบ่คือนี่
แม่ท้องครับท้องสอง
โอ้ ท้องสองแล้วโอ้แม่ท้องสองสายหูเนาะ แม่บักใหญ่สายหูล่ะครับสีแดงใหม่เขาเอิ้นแดงไม่กินนู่นแดงใหม่โบดเต็มพิกัด แม่ท้องสองในท้องก็พ่อใดเนาะครับบัดนี้
K68 ครับ
KF68 อุ้ยเพิ่นมีใบมีหลอดนำเนาะขอเบิ่งใบเบิ่งหลอดเพิ่นนะครับ KF68 บ่ธรรมดาครับพอบามันใหญ่คุ้มได้ทุกอย่างแหละครับ KF68 เจ้ากาเล็ดล่ะครับ มือผสมเพิ่น23พฤศจิกา ธันวา5 เดือนกว่าเนาะ5 เดือนก็สิเข้า6 เดือนแล้วคลอดก็30 สิงหา65เพิ่นกำหนดคลอดสิงหานี่ตัวนี่6 เดือนแล้วครับท้องเพิ่นนะครับ ใส่กับเจ้ากาเล็ด ประกันท้องได้เนาะลูกเนาะปานนี่ประกันท้องเบิ่งหน้าตาเพิ่น
การท้องประกัน
แต่สายหูล่ะครับแต่ว่าสายหูใส่กับเจ้ากาเล็ดเจ้า ลูกได้นี่ก็สุดยอดแล้วครับ ไม่มีปัญหา สายหูสูงล่ะครับต้นโตบ่ต้องห่วงเพิ่น สูง 150บวกลบล่ะครับเครื่องแต่ว่าเครื่องเพิ่นเครื่องพาแน่นะครับเครื่องอมแน่นะครับ นี่แหละครับเปิดบาทนี่มาฟังราคา
79,000ครับ
79,000ใส่กับเจ้ากาเล็ด พอแดงบามันบักใหญ่ จ่ายลูกสุดยอดแล้วครับเจ้ากาเล็ด ใส่กับแม่สายหู ลูกออกมานี่บ่ผิดพลาดบ่ผิดหวังจักเทื่อแหละครับบ่ต้องอันนี้แหละครับ KF68 นี่ บ่ผิดหวังจักโต79เพิ่นเปิดไว้ โอ้ครับผม ฝากเบอร์โทรนี่บาทนี้ลูก
เอาเบอร์โทรเพิ่นแหน่
เบอร์โทรลูก 093 571 0519นะครับ79เพิ่นเปิดไว้มาจากบ้านสมหวังชาแนลเด้อลูกเด้อ ครับผมให้ได้ขายในมือนี้ละมันหมานลูกเป็นตาได้ขายอยู่เพราะว่ามันท้องแล้วเนาะเอาไปรุ่นเอาครับผมขอบคุณหลายๆครับ ย่างต่อแล้วครับ ออกมาสายงัวนะครับเบิ่งบรรยากาศคนมาซื้อหลายครับ กำลังต่อรองกันหลายๆแล้วครับบรรยากาศการต่อรองงัว ที่ตลาดชมภูบุตรคึกคักแล้วครับ มาทางสายงัวงามเบิ่งนะครับบ่ฮู้ว่า เจ้าของเพิ่นนี่บ่สิสะดวกให้ข้อมูลบ่นะครับ
ตัวใด
แม่สาวของผู้ใดเนาะของ
ผมเนี่ยครับ
อ๋อเนาะ แม่สาว สีแดง
สีแดงครับสูง140ครับ
140นะครับความสูงเพิ่นสีแดงตนโตเพิ่นเอามาจากตัวห้อยมื้อนี้
ประมาณ4ตัวครับ
โอ้นี่ก็แม่นเนาะ
นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น
โอ้เบิ่งแม่นี่ก่อน
หัวโล้นก็แม่น
โอ้ครับ เบิ่งแม่นี่ก่อนนะครับสูง140เครื่องดำล่ะครับเนี่ยเครื่องดำ นะครับเครื่องดำหางนะครับแข้งขา
ขาดีครับ
ครับผมรับประกันเบิดเนาะต่อไปเป็นแม่สาวอยู่ แต่ว่า10 กว่าเดือนนี่แหละเนาะเบิ่งตนโตเพิ่นเนาะบ่ทันถึง2ปานใดก็เอาไปล่อผสมเนาะเอาไปล่อผสมเปิดเท่าใดเนาะแม่นี่
เปิด49ครับ
49โอ้ย
ต่อรองได้ครับ
ราคาพอต่อรองเบิ่งน้ำไต่เพิ่น ราคาพอต่อรองแล้วครับหัวโลนเปิดเท่าใดเนาะเนี่ย
หัวโล้นทับแล้วอีก
อ๋
2-3มื้อได้ครบเดือนนะครับ
อครับแล้วผ่านรอบแล้วเนาะใส่กับปีศาจแดงหัวโลนเพิ่นแต่งเขามาสีแดงมุมเนาะ
ปีศาจแดงครับทับได้แล้ว ครับ
เขาเอิ้นสีแดงมุม
แดงน้ำอ้อยครับ
แดงน้ำอ้อย <laughs> โอ้ยงามดีน้ำไต่เพิ่น นะครับงามดีแหละครับ แต่ว่าท้องขึ้นมากำลังใสขึ้นเนาะ
ครับ
ท้องแล้วขั้นผ่านรอบนี่ขั้นติดนี่
ผ่านได้รอบหนึ่งคันรอบสองยังมันก็สิใสขึ้นกว่านี้
ใสเลยเนาะ รอบสองมันสิใสขึ้นเรื่อยๆแล้วครับแม่สาวนะครับ
ถ่ายแล้วไปถ่ายตัวไหนผมจะเข้าในเด้อ
ใหญ่นี่บ่โอ้ครับผมครับผมครับเปิดเท่าไหร่เนาะแม่นี่
เปิดไว้49,500
49,500ตัวนี้49เนาะ
ครับ
ตัวนี้49,500อ้าวต่อไปครับบาทนี้ สองแม่แล้วมาเบิ่งแม่อ้วนบาทนี้นี่แม่นี่เบิ่ง
แต่ได้หนาครับ
ได้หนาหนังหนาซาใหญ่เพิ่นเดินหางแข นะครับหางแขบักใหญ่เลยนะครับ เครื่องดำ หางยาวเลยครับ ใส่ก่อน ราคาเดียวกัน49อ๋อราคาเดียวกัน
ไล่เลี่ยกัน
อ๋อว่ะ ความสูงกับไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ได้หนาน้ำไต้ดี แต่ว่าสีจางกว่าหมูแน่เนาะ สีจางกว่าหมูแน่นิดนึงนะครับ สีเพิ่นนะครับ
หนาหนาโหนก
หนาโหนกดีงามดีแต่ว่าหนังหนาดีเนาะ
หนังหนาครับ
49เพิ่นเปิดไว้ท่อกันแต่ว่าต้นนี้แม่ใหญ่บานนี้
นี่
คือสิบ่ทอหมูดอกเบิ่งทรง
15ครับ
เปิดไว้เท่าใดก่อน
15ครับ
อ้อเบิ่งเครื่องมือก่อนเด้อเครื่องมือคือเป็นจังซี่ เดี๋ยวรอข้าวเดี๋ยวเครื่องมือมันผิดพลาดจังไดเนาะ <laughs> เปิดไว้เท่าใดก่อนนี่
15ครับ
65เพิ่นเปิดไว้
นี่ผสมช็อกโกแลต
โอ้ผสมช็อกโกแลตว่าเดี๋ยวเพิ่นนอนอยู่ครับ งัวเพิ่นนอนอยู่นะครับเดี๋ยวเด้อ งัวเพิ่นนอนอยู่ สูงบักใหญ่เลยวุ้ยสูงคัก เบิ่งเด้อขนาดยืนบ่เต็มปานใดได้นี่ ความสูงเพิ่น154 154บวกลบนะครับ ใหญ่อีหลีล่ะครับแม่นี่ใส่กับช็อกโกแลตไว้เนาะ โอ้ใส่กับช็อกโกแลตไว้นะครับเพิ่นใส่กับช็อกโกแลตไว้ ท้องได้จักเดือนละครับนี่ โอ้เพิ่นมีใบมีหลอดบ่โอ้มีใบมีหลอดเบิ่งขอเบิ่งใบเบิ่งหลอดเพิ่นนะครับ
ไอ้ปีศาจแดงกับเมียใบหลอดคือกัน้
โอ มีใบหลอดครบใส่กับเจ้าช็อกโกแลตนะครับ
ตัวนี้เชื่องๆแล้วครับ
ผสมมือวันที่
6 เดือน 4
6 เดือน4นะครับวันที่6เดือน4นะครับใส่กับเจ้าช็อกโกแลต60เท่าไหร่ก่อนนี่69 65โอ้มันเปิดไว้
65ครับ ต่อรองได้ครับ
65 ต่อรองได้อีกคนว่า
บ่ไกลกับตรงฟรี
อ๋อบ่ไก่กับส่งฟรี
ว่าอยู่หนองพอกนะครับ
ได้อีก หนองพอกร้อยเอ็ดเนาะ
ครับผม
โอ้งัวอยู่หนองพอก เบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ
นี่หนาโหนกหนาได้
65นาโนกนาได้ สี่แม่สาวเบิดนะครับ สี่แม่สาวเบิด
ท้องสอง รอบผสมสอง
อ๋อ ท้องสองรอบผสมสอง อ้าว กำลังปรับเครื่องมืออยู่เครื่องมือบ่ทันนี่ปานใด ปรับยาก
คลิปนี้มีบวกอยู่แล้วเนาะ
บวกลบได้อีกนะครับความสูงเพิ่นบวกลบได้อีก เอามาฝากเบอร์โทรบัตรนี่ครับ
085ครับ
085
046
046
5605ครับ
5605มาจาก
มาจากหนองพอกร้อยเอ็ด
หนองพอกร้อยเอ็ดเนาะครับผมซีแม่สาว
ครับ
นะครับมีแต่หัวหล่นๆนะครับงามดีนะครับพอต่อรองครับขอบคุณหลายๆมันหมาเด้อครับผม
ครับผมครับ
ครับผม ครับบ้านสมหวังชาแนลกับพาพี่พาน้องออกสำรวจราคางัวนะครับ
เป็นยังเนาะครับ
บ้านสมหวังชาแนลเด้อ
ฮะ
บ้านสมหวังชาแนล บ้านสมหวังชาแนล เครื่องมือกำลังปรับ เค <laughs> รื่องมือบอดีปานใดเดี๋ยวลองปรับเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเขาสิไปหางัวงามเพิ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยก่อนครับบ้านสมหวังชาแนลกำลังปรับเครื่องมือ นะครับ แม่สาวใหญ่ของผู้ใดก่อนเนี่ยเนาะแม่สาวบักใหญ่นะครับ ของเพิ่นเนาะโอ้ แม่สาวบักใหญ่เลยใหญ่อีหลีแหละครับ แม่สาว หางเกือบลากดินแข้งขา เครื่องดำบุ้ยหางอ่อนซ่อนหางเพิ่นเนาะ เอามือมาใส่กันหางมาคือโพด <laughs> โอ้ยเนาะสุดยอดเลยหางเพิ่น บียังกันนี่บี แบรนด์เพิ่นไหมบียังเนาะ
บ่ใครดีไหมครับ
บีอย่างว่ายนี่ล่ะ เนาะนี่แบรนด์เพิ่นนะครับแบรนด์เพิ่น มาจากคอกจากค่ายแบรนด์เพิ่นบีแล้วก็ตัวที่สองนี่ บี อย่างเนาะ B2 บ่ Y นะครับB2 Y เบิ่งน้ำไตเพิ่น นะครับแข้งขาเพิ่น ล่นหัวแต่งมาเนาะแต่งมาครับ สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
ประมาณ150บวกนี่แหละครับ
โอ้ย150ได้แล้วครับนี่เนาะได้แน่นอน โอ้ย151โอ้ย151บวกลบเบิ่งหน้าตาเพิ่น โอ้ยสุดยอดแต่ว่าสายหูเนาะ สายหูแน่
ติดกระทบหน่อยนึงครับ
ติดกระทบใส่กระป๋อบามันนี่ลูกออกมานี่โอ้ยสุดยอดแล้วครับทุกโตเลยลูกกับหัวกับ หูกระทบใส่กับบามันมานี่นอกเพิ่นนะเนาะปานนอกหัวผู้ ท้องอยู่บ่ครับนี่
ผสมแล้วครับมีใบมีหยังไง
โอ้เบิ่งใบบานี่เบิ่งเพิ่นผสมครับ เจ้าอเมริกาเนาะ HK เนาะเจ้าอเมริกาเลย HK เจ้าอเมริกานะครับ779ผสมวันที่22มกราคมว่าย3 เดือนได้เนาะ
ครับ
3 เดือนผ่านมาแล้วนะครับ กำหนดคลอดกับ2พฤศจิกา65โอ้ยใส่กับเจ้าอเมริกามาฟังราคากับเพิ่นบาทนี่ เบิ่งรายละเอียดแล้วฟังราคาเด้อบาทพ่อแม่พี่น้องเท่าไรครับ
ห้อง97,000ครับ
97,000บ่พอแสนครับบ่พอแสนเอาไปรุ่น ถ้าได้แม่ออกมานี่รับรองโลดนะครับราคาเพิ่นบ่ต้องห่วงนะครับ 97,000 ฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
088
088
7 088 707
707
0809
0809มาจากไสนอห้อย
อุดมทรัพย์ฟาร์มครับ
อุดมทรัพย์ซ้ำนะครับมา
ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรี
ครับผม
ชุมพลบุรีสุรินทร์เนาะ
แม่นครับ
ชุมพลบุรีสุรินทร์นะครับ ไอ้ยังกับฟาร์ม
อุดมทรัพย์ฟาร์มครับ
อุดมทรัพย์ฟาร์ม โอ้ยสุดยอดเลยครับ97,000นะครับเอาไปรุ่นเอาเนาะ งามอีเบิ้งหลังเพิ่นเชื่องเชื่องนะครับนี่เชื่องมากนี่แบรนด์เพิ่นนะครับ งามดีอีดีอ้าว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  โอ้ยตัวบักใหญ่ก็จนเสด็จนะครับมาตัวเดียวป่ะครับ
มาซีครับ
ใช่ล่ะ
ขายหมดแล้ว
โอ้ครับผมครับขอบคุณหลายๆมันมาเด้อครับโอ้ งัวงามเพิ่นหางนะอุ้ย สุดยอดหางเพิ่นนะครับเครื่องงามนะครับ ครับยางต่อแหละครับบาดนี้เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศการต่อรองนะครับ มือหันเครื่องมือบันสมบูรณ์แนวคัดของนิดนึงแหละครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ ห้อยเอามาแม่
ตัวละ45,000นี่
จักโตครับเอามา
เนี่ยสองตัว
โอ้ยสองโตวานฟ้าแฝด <laughs> งามดีท่องหรอบ่ครับนี่ ท่องหรอบ่
เพิ่นว่าทับแล้วล่ะ
โอ้เพิ่นว่าทับแล้วเนาะโอ้ต้นโต
มาจากคอก เพิ่นว่าโตแล้ว
ยาว จุดเด่นเพิ่นคือยาวแหละครับเขาธรรมชาติเนาะโอ้เขาธรรมชาติน้ำไตเพิ่น
ตัวละ 45,000นี่
น้ำไตเพิ่นเถิงดีนมงามตะวันสีออกกราบไรแน่เนาะสีเม็ดกับเปลือกแน่นะครับสูงเท่าไหร่เนาะครับนี่40บวกอยู่เนาะ ผมได้ผมสิวัดให้คร่าวๆโดยประมาณ146บวกลบ146บวกลบเครื่องดำแหละครับ หางามแม่นี่เท่าไหร่เนาะ 45แม่นี่45หรือทอกันบ่
ต่อกัน
โอ้45ทอกันสองแม่เพิ่นว่าทับมาแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ประกันนะครับอีกแม่หนึงก็คล้ายๆกันแต่ว่าเขายาวกว่าแน่สีเข้มขึ้น เครื่องดำนะครับนี่เครื่องดำหางเป งามดีตัวนี้เป็นตาทองนี่ตัวนี้ เบิ่งเครื่องเพิ่นนะครับงามดี สูงกับสูสีกันนะครับเพิ่นก็เปิดมาประมาณกัน เข้าใกล้บ่ได้โดยประมาณเอา143บวกลบตัวนี้เตี้ยกว่าแน่ แต่ว่าราคาทอกันนะครับ เนี่ยเขาธรรมชาติ45 45มาบาทนี้ฟังเปิดเบอร์โทรฝากเบอร์โทรบาทนี้
06
06
303
303
27
27
324
324
โทรมาเลย
โทรมาเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
แมนเดี๋ยวไปส่ง
ครับห้อยหยังเนาะ
ห้อยดารา
ห้อยดาราจาก
จากสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิเนาะ
แมน
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับ สองแม่ทองเอาไปรุ่นเอาเพิ่นบ่ทันประกัน45 45สองแม่ครับขอบคุณหลายๆ
แม่นี่ 57
อ้าวโอ้แม่นี่ก็แม่นเอา
ซื้อน้ำคอกมา
โอ้ย ท้องอยู่บ่นี่
เพิ่นว่าท้องอะไรเจ้าของว่า
เพิ่นว่าท้องแต่ว่าตนโตโอ้ยหลังเพิ่น
57
สีกาบไรแหละครับโอ้ยเบิ่งงามดีแหละครับงามอีหลีตัวนี้ใหญ่เพิ่นว่าท้องเอาไปรุ่นเอาคือกันแต่ว่าท้องใหญ่อีหลีแหละครับ ลึกนะครับหนาลึกแม่ หนาลึกนะครับเบิ่งเครื่องเพิ่นนะครับ คือเครื่องอมแน่เนาะ เครื่องพานะครับเครื่องพา นะครับถ่ายเพิ่นสะโพกเพิ่นงามดี สูง 145บวกลบ145บวกลบ5ยังก่อนล่ะ
57
57 57มาจากสุวรรณภูมิ
มาจากสุวรรณภูมินั่นแม่นึงอีก65
โอ้นี่บอกบักใหญ่นี่บ่ฟาด65เพิ่นคือมาหลาย
65
65ใหญ่กว่าหมู่ โอ้ยนี่แม่ใหญ่สายหูกระทบล่ะครับใหญ่อีหลีสูงเบิ่งเด้อสูงตัวนี้ สูง154ตัวนี้154บักใหญ่หกเท่าใดก่อนนี่
ต่อรองในดอก
65 ต่อรองได้อีกท้องอยู่บ่นี่
เพิ่นว่าซองมาแต่ว่าได้ท้อง
เพิ่นก็ว่าท้องมาเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่า65แม่บักใหญ่นี่แม่แดงจัดบาดนี้ สุดยอดเลยแม่นี่
62แม่นี่
62บุ้ยสูงเพิ่น แม่ใหญ่อีหลีครับ ความสูงเพิ่น150 156 156บวกลบห้วย เป็นตาอยู่ได้นั่นเบิ่งก้นเพิ่นเนาะ
น้ำ
เครื่องดำน้ำออกน้ำออก
ล้างงูออกหรอก น้ำล้างงูออกหรอก
หางยาวนะครับ
เจ้าของเขาว่าได้ 3 เดือนแล้ววะ
ต้นโตนอก โอ้คืออยู่คืออยู่เปิดเท่าไหร่บัดแม่นี่
62
62 65 62แล้วก็รายละ45 4 แม่
2โต
ทวนเบอร์โทรอีกแน่
06
06
303
303
27
27
324
324
ต่อมาเลยจะได้แม่ใด
ติดต่อมาเลยอยากได้แม่ใด
โทรมาบอก
นะครับโทรมาบอก โทรเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเจ้าเก่าครับผมขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อครับผมครับผม
เอ็ด
ครับบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกสำรวจราคางัวนะครับ ก็ได้ประมาณนึงบ่ได้ครบแล้วครับ แต่ก็ได้ พอสมควรก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับซอยกันสนับสนุนบ้านสมหวังชาแนลซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ครับเพื่อเฮาสิก้าวเข้าสู่5,000 sub ภายในเดือนนี้นะครับมื้อนี้นะครับมื้อสุดท้ายของเดือนก็หวังว่าคงสิ ได้ตามเป้าแล้วครับครับก็ ก่อนจบก็ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายจงประสบแต่ความสำเร็จความสุข ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเบิดหนี้เบิดสินไปนำกันครับผมสำหรับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ